แต่เขียนไม่มีเธออีกแล้วใจมันก็แพ้เธออยู่ดีไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่คิดถึงมือมันก็เพ้อไปกดโน้ตรักมันไหลออกมาเองมันมันไม่มีโค้ด yeah ก็เขียนไม่มีเธออีกแล้วทุกวันทักมีแต่ชื่อเธอเต็มไปหมดแค่เธอคนเดียวที่ทำให้ใจมันโฟกัสนี่คือเพลงรักที่ฉันแต่งซ้ำทุกวันเพราะเธอนั้นแหละ yeah มันโดนเธอดึงจังหวะหัวใจมาจูนเธอเดินเข้ามาโลกทั้งใบก็หยุดหมุนทุกครั้งที่มองตาเหมือนเวลาโดน freeze ใจมัน skip beat เหมือนโดนเธอ tease ไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่เธอทำให้ฉันยิ้มเหมือนทุกความมันมองโดน reset แบบเต็มลิ้มเลยปล่อย flow ลงกระดาษทุกครั้งที่คิดถึงทุกคำที่เขียนไปมันคือเธอทั้งนั้นไม่เคยลึกซึ้งเกินจริง ก็เขียนอย่างนี้เธออีกแล้วใจมันก็แพ้เธออยู่ดีไม่เคยเปลี่ยนแปลงทุกครั้งที่คิดถึงมือมันก็เผลอไปกดโน้ตเรามันไหลออกมาเองมันมันไม่มีโค้ด yeah ก็เขียนไม่มีเธออีกแล้วทุกวันคลิปมีแต่ชื่อเธอเต็มไปหมดแค่เธอคนเดียวที่ทำให้ใจมันโฟกัสนี่คือเพลงรักที่ฉันแต่งซ้ำทุกวันเพราะเธอนั่นแหละ yeah วันไหนที่เธออยู่ไกลฉันเลยใช้เพลงแทนจดหมายส่งริมไปหาเธอให้รู้ว่าใจฉันไม่หายไม่ว่ากี่ครั้งก็ยังอยากเขียนถึงเธอแบบนี้เหมือนหัวใจมันบอกให้เขียนให้เขียนให้เขียนไปเรื่อยอีกทีเธอคือ muse ที่ทำให้ฉันไม่เคยตันทุกเมโลดี้ลอยออกมาเพราะเธอนั้นแหละคนสำคัญถ้าเพลงคือภาษาของใจเธอก็อ่านมันได้ชัดเพราะทุกรักทุกครั้งมันคือรักที่ส่งตรงไปแบบชัด ก็เขียนเพลงนี้เธออีกแล้ว Yeah ก็เขียนเพลงนี้เธออีกแล้ว Yeah, yeah. ก็เขียนเพลงนี้เธออีกแล้วเพราะใจมันเลือกเธอทุกวันแบบไม่ต้องคิดถ้าเพลงนี้ยังไม่พอเดี๋ยวฉันเขียนอีกตราบใดที่มีเธออยู่ในใจเพลงนี้ก็ไม่มีวันปิด